วาย เอ็ม หลินจือสกัดเข้มข้น ส่วนผสมหลักคือสปอร์เห็ด เป็นส่วนที่มีสรรพคุณ และมีคุณประโยชน์สูงสุด เป็นสปอร์เห็ดที่กระเทาะเปลือก ร่างกายสามารถดูดซึมนำไปใช้งานได้นะคะ สังเกตจากการที่เราละลายน้ำ การละลายของ วาย เอ็ม จี ทู หลินจือสกัดเข้มข้น จะละลายน้ำ แล้วก็จะมีนะคะ ตัวสปอร์เห็ด สีดำๆเห็นไหมคะ ลอยอยู่ ต้องบอกว่าของเราเป็นส่วนผสมที่พิเศษมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ได้คุณประโยชน์ครบถ้วน สปอร์เห็ดเป็นส่วนที่มีสรรพคุณหรือคุณประโยชน์อยู่มากที่สุด มากกว่าที่ดอกถึง ยี่สิบ เท่า วันนี้ถ้าคุณจะกินหลินจือให้ได้คุณประโยชน์ คุณต้องกินหลินจือที่เป็นสปอร์เห็ดกระเทาะเปลือก